สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมร้านออเซียนะคะ ออเซียมาที่ Bø นะคะ เราก็ไปซื้อไข่นะคะ ซื้อไข่ที่ อ่าอีกที่หนึ่งนะคะ ว่าเป็นแบบไหนบรรยากาศร้านค้าจะเป็นแบบไหนร้านใหญ่ไหมนะคะ ไปชมกับ Wanida เลยนะคะ ก็มาดูไข่นะคะ ไข่นี่เขาก็ตั้งไว้นะคะ ราคาก็ประมาณ เก้าสิบห้าโครนนะคะ หนึ่งแผงนะคะ อันนี้ก็เกรดดีหน่อยนะคะ ไข่เนาะ อันนี้เกรดดีเลยนะคะ นะคะ อันนี้ก็มันฝรั่งนะคะ สิบโลนะคะ สิบโลนะคะ ถุงละสิบโลนะคะ มันฝรั่งเนาะ ก็ ประมาณ สิบโลนะคะ แต่ก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ติดราคาไว้เนาะ ติดราคาแต่ไข่นะคะ อ่า เก้าสิบห้าโครนนะคะ หนึ่งแผงนะคะ เกรดดีนะคะ อันนี้ก็เกรดรองลงมานะคะ ราคาก็ ห้าสิบโครนนะคะ Wanida ก็จะเอาเกรดนี้นะคะ พอกินได้เนาะ เกรดนี้ก็โอเคแล้วนะคะ ไข่นะคะ ไข่ นะคะ อันนี้ก็มาร้านดูมาม่ากันนะคะ วันนี้ของไม่ค่อยมีนะคะ ของหมดสต็อกเลยนะคะ มาม่านะคะ รสทุกรสนะคะ อ่า เมื่อก่อนมาก็จะมีนะคะ อันนี้ก็ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวเนาะ อ่า ข้าวเหนียว ตาฉัดนะคะ แล้วก็ข้าวเจ้าตาสัตนะคะ ร้านนี้ก็ ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีของมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า อ่า เป็นร้านออเซียน้อยๆนะคะ เล็กๆเนาะค่ะ อันนี้ก็ขนมขบเคี้ยวเนาะ ขนม อ่า นะคะ ขนมไทยบ้าง อ่า ที่นี่บ้างปนเปกันไปนะคะ อันนี้ก็มี อ่า มีพริกนะคะ พริกหยวกนะคะ ก็หลายพริกเลยนะคะ แต่แพงมากเลยนะคะ ยี่สิบห้าโครนนะคะ ผักชีก็ไม่ใช่ว่ามีรากด้วยนะคะ ผักชีก็เป็น อ่า อันนี้ก็พริกนะคะ พริกก็เหี่ยวเหี่ยวนะคะ มะเขือก็ แพงนะคะ กินไม่ได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็ได้พริกไป ประมาณหนึ่งโลนะคะ เนาะ อันนี้ก็ปลานะคะ อันนี้ก็ปลาช่องปลา ปลาแช่แข็งเนาะ เม็ดทานตะวันนะคะ อันนี้ก็โซนอ่าพวกอ่าต้มยำพวก อ่าพริกทั้งหลายนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็พริกแกงสำเร็จนะคะ ก็รวมๆแล้วก็ไม่ค่อยมีของเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็น้ำปลาซอสหอย นะคะ อ่าซอสแม็กกี้นะคะซอสอ่า หลายซอสซอสภูเขานะคะซอสหอยนะคะ ก็มีแค่ประมาณนี้นะคะ ก็มีกะทินะคะกะทิชาวเกาะนะคะกะทิชาวเกาะเนาะ เกาะแกะเลยนะคะชาวเกาะนะคะอร่อยมากนะคะ ก็เฮลูดอยเฮลูบอยนะคะเนาะทุกรสเลยนะคะเขามีนะคะแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะคะตอนนี้ก็รสดีนะคะรสดีก็แพงมากเลยนะคะกินไม่ลงเลยนะคะ ก็มีสาคูเม็ดใหญ่นะคะแล้วก็สาคูเม็ดเล็กนะคะทำขนมเนาะ นะคะ อันนี้ก็มีขนุนด้วยขนุนกระป๋องนะคะหน่อไม้ดองนะคะหน่อไม้อ่ะ ประมาณนั้นนะคะ ก็มีหมี่นะคะวันนี้มาของหมดนะคะของไม่ค่อยมีเนาะของหมดทุกอย่างเลยนะคะไม่ค่อยมีนะคะ วุ้นเส้นนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ Wanida ด้วยนะคะ อันนี้ก็น้ำตาลปรี๊บนะคะสวัสดีค่ะ